วอลเลย์บอลหญิงไทยขย้ำเกาหลีใต้วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยประเดิมสนามในรอบที่ 2 ของวอลเลย์บอลหญิงเอสโคล่าชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่ชาติชายฮอน จังหวัดนครราชสีมาตบชนะเกาหลีใต้ไปได้สนุก 3 เซตรวด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอสโคล่าชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่ชาติชายฮอน จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันศุกร์ที่ 1 กย 66 เป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 กลุ่ม F แมตช์แรกระหว่างทีมไทยพบกับเกาหลีใต้ ผู้เล่น 6 คนแรกที่ลงสนามประกอบไปด้วย ออมสิน ศศิภาพรจันทรวิสูตร ชมพู่ พรพันธ์เกิดปราด แนน ทัดดาวนึกแจ้ง โมเม ธนัชชาสุขสด บุ๋มบิ๋ม ชัชชุออนโมกศรี ไก่ วิมลรัตนพันธ์ และ แป้น ปิยนุชแป้นน้อย กัปตันทีมและตัวรับอิสระ เซตแรกโดมทั้งคู่ผลัดกันทำคะแนนแลกกันอย่างสนุกเสมอกัน 9-9 เกมยังออกสนุกแต่ยังเป็นทีมไทยที่เล่นได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนำ 16-15 ในช่วงปลายเซตแรกทีมไทยเริ่มเล่นบุกได้ไหลลื่นขึ้นนำ 20-16 แล้วเป็นทีมสาวไทยที่ยังเล่นได้นิ่งกว่าปิดเซตแรกไปได้ที่ 25-20 เซต 2 เกาหลีใต้เริ่มเกมได้เหนือกว่านำ 6-4 จากนั้นสาวไทยใช้เกมเสิร์ฟที่แม่นยำมาทำ 3 คะแนนรวดแซงกลับมานำ 7-6 จากนั้นเกาหลีใต้ใช้บอลเร็วในการจู่โจมสาวไทยตามตีเสมอได้ที่ 1-0-10 เกมยังเป็นของทีมไทยที่ใช้เกมบล็อกที่ดีกว่านำ 18-14 ทีมไทยก็คุมเกมไว้ได้ดีและเล่นได้นิ่งกว่าปิดเซตที่ 2 ไปได้ที่ 25-22 เซต 3 รูปเกมยังออกมาสนุกและผลัดกันทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องแต่เป็นทีมไทยที่เล่นเป็นทีมเวิร์กได้ดีกว่านำใน technical timeout ครั้งแรกที่ 8-7 เกาหลีใต้ก็กลันมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตามตีเสมอที่ 12-12 เกมเป็นของเกาหลีใต้ที่เล่นได้เหนือกว่านำ 17-15 แต่ในช่วงท้ายทีมสาวไทยอาศัยความนิ่งและใช้บอลเร็วที่เด็ดขาดนำ 23-21 แล้วทีมไทยมาปิดแมตช์ไปได้ที่ 25-23 ทำให้ทีมไทยเอาชนะไปได้ 3 เซตรวดประเดิมชัยชนะในรอบนี้พร้อมเก็บ 3 คะแนนไปได้สำเร็จสำหรับโปรแกรมในแมตช์ต่อไปทีมไทยจะพบกับเวียดนามในวันจันทร์ที่ 4 กย 66 เวลา 18 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD 36